สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งในวันนี้นะก็อยู่ในเซิร์ฟ beta เวียดนามนะครับผมนะฮะวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะมาดูอะไรนะครับผมสำหรับตัว ishar ในเซิร์ฟ beta เวียดนามนะครับผมนะฮะ แต่ชื่อคลิปก็น่าจะบอกอยู่แล้วแหละน่าจะรู้อยู่แล้วนะเพราะว่ามันติด bug นะฮะเพราะมัน bug นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวดู นี่ฮะ เขาเรียกว่าตัวอะไรวะหมีผมขอเรียกหมีก็แล้วกันนะคือแบบดูดิมัน bug แล้วคือมันไม่ยอมออกมาเดินกับเราด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็สรุปก็คือสรุปง่ายๆเลย ไอ้เหี้ยไม่มีหมีไอ้เขาเรียก ishar ที่ไม่มีหมีนี่ไร้ประโยชน์มากเลยฮะ ดูดิคือมันกระโดดอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยผมเวลาปล่อยไปหมีมันก็ไม่ยอมเดินไปด้วยครับผม ไอ้เหี้ย bug โคตรเหี้ยเลยหรือว่าปรับมาใหม่วะเอ้ยปรับมาใหม่ก็เหี้ยแล้วคงไม่ใช่แล้วฮะ นี่ครับผมเจอมูลาซะด้วย มาดิ นี่เก็บฮิวก่อนได้เปรียบ เฮ้ยกด skill 2โชนเอ้าไอ้เหี้ยมันไม่ติดตันด้วยเหรอมันไม่มีหมีด้วยวะกูลืมไปโอ้หมีไม่วิ่งโชนฮะนี่เอาเห็ดไปแดก เฮ้ย โอ้โห <laughs> ก็เหี้ยเลยแม่งกระโดดอยู่ข้างบนหัว พิมพ์เฮ้ยอะไรมาวะอิงหน่อยเอ้ยไอสัตว์โอ้โหไอ้เหี้ยนี่หลอกกูพิมพ์ อะไรวะไม่รู้เรื่องภาษาเวียดนามมึงคิดว่าภาษามึงอะไรเป็นภาษากลางของโลกเหรอเอานูบไอสัตว์โอ้โห เหี้ยมันปากดีวะ เชี่ยนี่ นี่แกจุกหลบขังแม่ง มากูไม่มีโอ้โหทำอะไรไม่ได้เลยเฮ้ย โอ้ไม่ไหววะเฮ้ยมันจะตายนะโอ้โห โอ้เหี้ยไม่มีหมีแม่งเล่นยากที่ผ่านเลย ishar แล้วแม่งก็ติดบั๊กอะไรก็ไม่รู้ฮะ กูเอ้ย เฮ้ย ผมว่า <laughs> ผมยอมแพ้แต่โดยดีไหมไอ้เหี้ยทำอะไรไม่ได้จริงๆเนี่ย กูยอมไม่โดนด่าเลยโอ้โหตอนแรกผมกะว่าจะแบบอยากจะชนะนะแต่ดูสภาพแล้วไม่น่าจะไหวว่ะ ออกอันนี้ก็แล้วกันนะ จะได้ช่วยหน่อยเพราะมันไม่มีหมี skill ที่มี damage อย่างเดียวกู <laughs> skill หนึ่ง <laughs> ไอ้นอกนั้นไม่มี skill เอ้ยไม่มี damage เลยฮะ โอ้โห หมีหายไปไหนวะ โอ้โห ไม่น่าไหววะ <coughs> Where is the teddy bear นั่นแต่ดิกูก็งงอยู่ <laughs> มันหายไปไหนวะ หมีหายไปไหนเฮ้ย จับโอ้โหแม่ง ulti เอ้าสวยดิงี้ skill กูมี damage แค่นี้มี <laughs> ไอ้เหี้ยทำอะไรไม่ได้เลยโอ้กู เดี๋ยวตอบมาก่อนนะฮะ I don't know เฮ้ยไอ้เหี้ยใจเย็นดิต้องพิมพ์ ไอ้เฮียโนเขียนไงวะลืม ชิบหายละ NKW อะไรวะ อันนี้นี่ KN เออ นี่เออ I don't know โอ้ไม่รู้ กูไม่รู้เรื่อง กูไม่รู้เรื่อง You are so red คืออะไรวะ อะไรเนี่ยเวียดนามโปไอสัตว์เอ้ย ไอเชียนี่ได้ทีเอาใหญ่เลยฮะ คือว่าถ้าผมสู้มันไหวผมก็จะเถียงวะนะ ไอ้ตอนนี้ผมสู้ไม่ไหววะ โอ้ มันต้อง Thailand number one อยู่แล้ว แต่นี่แม่งยอมไม่พูดไปก่อนวะ ไอ้เหี้ยไม่ไหววะ อ๋อวันนี้ก็แล้วกันนะจะได้เพิ่มเกาะ ขนาดมันยังไม่ได้ออกกันเว้นอะคำเอาเฮีย โอ้โห ไอ้เฮียที่ได้ทีเอาใหญ่จริงๆนะเนี่ย โอ้โห ได้ทีขี่แพ้ไล่อะน้อง รู้จักศัพท์ภาษาไทยเปล่า เอ้ยมันมาแล้ว จับแม่งเลย ไอ้เหี้ยมันไม่ยอมกลับเอ้ยมันกลับแล้ว โอ้โห flicker ออกเลย ไอ้เหี้ยมันแบบทำอะไรไม่ได้เลยวะ กูยอมแพ้ดีไหมนี่ ไอ้สัตว์นี่โอ้โหดูมันดิ คิดว่าเก่งมากมั้งไอสัตว์ เอาเห็ดไปแดก เฮ้ยกูตายกูยอมมึงเก่งมึงเก่งไอ้เหี้ยนี่ ผมว่า ยอมดีกว่ามั้ง โอเคฮะตอนนี้ผมได้เกาะสะท้อนมาละต้องวัดละไม่วัดนี่ก็ไม่ไหวเพราะของมันไม่มีแล้วอ่ะ เออยังมีอีก เอา อันนี้เลยฮะทำ damage ไป true damage ครับผม โอ้ มาดิเราต้องวัดฮะเราต้องวัดทำอะไรไม่ได้แล้ว โอ้โหไอสัตว์ เฮ้ยทีเดียวเฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยมันมี execute โอ้กู ไม่ไหวว่ะนะถ้าผมเล่นสายขี้อาจจะพอไหวโอ้โหดุนไอ้เหี้ยน้องมันยังเด้งเด้งอยู่เลย โอ้โหเอ้ยมาจบบายโอเคไอ้สัตว์เอ้ยยอมก็ได้ว่ากู โอ้ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้สัตว์ทำเฟี้ยวโชว์ ไอ้เหี้ยนี่ โอเคนะนี่ก็ถือว่าแถมก็แล้วกันนะครับผมนะเพราะว่าไมก้ามีการปรับใหม่เข้ามาก็ถือว่าเอามาให้ดูเลยก็แล้วกันคือมันปรับเข้ามาไม่มากอะนะครับผมก็ถือว่าเอามารวมในคลิปเดียวเลยก็แล้วกัน เฮ้ย ไอสัตว์ไอคนเมื่อกี้นี่หว่าโอ้บนเล่นช้าง มึงเจอกูแน่ไอสัตว์ เมื่อกี้ผมไม่ได้ตอบโต้เลยฮะ รูนผมก็ไม่มีนะเซิร์ฟนี้นะครับผมนะผมบอกไว้ก่อนเลย นี่ครับผม skill 1นะฮะคือถ้าในเซิร์ฟไทยมันจะเขาเรียกว่าอะไรมันจะเป็น2ไฮไอ้เหี้ยมันทักมามันจำได้มันจำได้ แนวผม ตอบผม เป็นคนดีอะตอบให้ ให้คืน โอ้ยเฮียมันเอาเลยวะ วัดเหรอวัดเหรอ เฮ้ยเราเก็บเลือดก่อน ผมเมื่อกี้พูดถึงอะไรนะผมลืมแล้วถึงไหนนะ ช่างมันก็เอาใหม่นะฮะคือถ้าเซิร์ฟไทยนะครับผมนะฮะคือ skill หนึ่งมันจะเก็บ stack ได้2ใช่ป่ะแต่ว่าในเซิร์ฟ beta ตอนนี้เขาปรับมาใหม่มันเพิ่มมาเป็น3แล้วนะครับผมนะฮะถามว่าดีไหมก็ดีนะเป็นอะไรที่ดีมากๆอีกอันหนึ่งเลยนะครับผมนะสำหรับตัวมาเกงก้า โห ไม่มี rune ไม่โคตรเบาเลยฮะเฮ้ยมันเอาว่ะเฮ้ยโหกดโล่ไอ้สัตว์เอ้ย ulti ไม่เข้าเลยโอ้กูไม่มี rune มันหนีไอ้เหี้ยมันจุก ชิบหายละ โอ้โหมันมี execute กูเอ้ยแม่งโคตรเบาเลยคือแม่งไม่มี rune นะ ไอ้สัตว์ไอ้หัวเราะแต่กูด้วยไอ้เหี้ยนี่ โอ้โห rune ไม่มีโคตรเบาเลยกู โอ้โหเหี้ยแทบไม่เข้าเลย ค่อยๆตอบกันแล้วกันนะ โอ้มันโคตรแรงเลยมันน่าจะมีรูนปะ โอ้ ไอสัตว์เอ้ยโอ้เรียบร้อยกูไอสัตว์ มันไม่ได้ออกกันเว้ยสักชิ้นเลยนะทำไมกูมันเบาจังวะ โอ้นุบไอสัตว์เอ้ยเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกูมึงตีป้อมช้ากูต้องเจอแบบ late game เพราะกูไม่มี rune เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมาดิไอสัตว์ โอ้ไม่เข้า ยังไงวะเฮ้ยมันแรงว่ะมันแรง มันแรงแล้วไงแรงแล้วไงไอสัตว์ อันติกูมาอีกรอบเรียบร้อย โอ้ขนาดมันไม่ได้ออกการเวทเลยเนี่ยคือโอ้โห ของผมรูนไม่มีมันทำอะไรไม่ได้อะ เฮ้ยมันเอาแล้วมันเอาแล้วมันเอาแล้ว โอ้คือหลอดโอ้เริ่มแรงเริ่มแรงแล้วกูนี่แหละ late game ครับผม เริ่มแรงแล้วเริ่มแรงแล้ว เอามาดิ มาดิ กู late game กูแรงนะ late game ไอ้ <laughs> ไอ้สัตว์ไหนบอกแรงวะโอ้มันเอาตัดเลือดแล้วฮะ ไม่รู้กูเน้นป้อมไม่รู้เน้นป้อมโอ้โห มันอย่างถึกเลย มาดิ5 stack เอ้าตายนะโอ้เหี้ยกูตายไอ้สัตว์มันมี execute โอ้โห ไอ้เหี้ยนี่หัวเราะใส่กูอีกไอ้เหี้ยแม่งนาบัดไส้ชิบหายเลย โอ้ไอ้เหี้ยนี่แม่งมันเล่นสายกวนตีนนะมันสายยื้อ มันวิ่งวิ่งไปเคลียร์ creep ครับผมนะ แล้วแม่งกูก็ damage อย่างเบาเลย มันไม่ได้เบาหรอกว่ามันออกถึกเลยฮะออกกันเวทแบบชิบหายไปวอดเลย มาดิ โอ้โหเหี้ยแม่งแทบไม่เข้าเลยฮะ มาดิ มาดิ มาดิล่วงไปดิสัตว์โอ้โหดูมันออกดิโอ้โห กันเวทแบบทุกอย่างที่มีอะมันออกอะ โอ้แม่งกวนตีนเดี๋ยวมันวิ่งไปเคลียร์ creep เดี๋ยวสักพักมันวิ่งไปเคลียร์ creep เห็นปะไอ้เหี้ยเอ้ย มึงยังไงวะกูชักบั่นไส้แล้วเคลียร์ creep เสร็จแล้วมันก็วิ่งหนีนะฮะ ไอ้สัตว์แล้วกูก็ damage อย่างเบาเลย เอาดิ เอาไปไหนไปไหนไปไหนโอ้โหไปเอาเลือด ไปไหน ไปไหนกูไม่ปล่อยโอ้โหเฮ้ยแม่งรอดอีก ดูดิคือมันเคลียร์ creep แล้วก็หนีเคลียร์ creep แล้วก็หนี เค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 ไอ้เหี้ยนี่แม่งกูชักหมั่นไส้แล้วนะ เดี๋ยวกูจะไม่รอ creep ละเอาจริงคือเราไม่ต้องรอ creep ก็ได้นะแต่ผมอยากฆ่ามันนะเพราะว่าสกอร์มันยังนำอยู่ฮะ ดูมันดูมันดูมัน โคตรเหี้ยเลย ไอ้สัตว์ โอ้ไม่เข้าเลยกู สัตว์เอ้ย ดูมันเองอะมันวิ่งไปเคลียร์ creep ข้างหลังนั่นน่ะกูไม่สนละไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจะตีบ้านมึงแล้วนะ มันอยู่นี่นี่หว่า มันไปแล้วมันวิ่งไปเคลียร์ creep อีกแล้ว ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยกดตีนว่ะ โอ้โหผมก็แรงอยู่นะผมก็แรงอยู่นะ โหดูมันออก โอ้โห ไอ้สัตว์กูทนไม่ไหวแล้วนะ creep เข้าละ creep เข้าละกูจบละ โอ้โหไม่สนแล้วกูไม่สนแล้วเอางงเอาดิกูไม่สนแล้วมึงไปเคลียร์ creep ดิไอ้สัตว์ทำอะไรกูไม่เข้าเลยมึงออกแทงไอ้ควายเอ้ย ไอ้เหี้ย โอเคนะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมนะก็ถือว่ามีการอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะสำหรับเซิร์ฟ beta นะครับผมนะก็ไปผมเจอกันคลิปหน้าแล้วกัน bye